หนทางแสนไกล ร่างกายขององค์หญิงสุนันทินีหรือจะทนได้
คุณกระหม่อมเจ้าค่ะ
การเดินทาง
เป็นยังไงบ้าง ไหวหรือเปล่าเจ้าคะ
แสนลำบาก
ทูลหัว
ไม่ไหวแล้ว
โห ทูลหัวของนมถ้าไม่ไหวอ่ะก็นั่งพักก่อนนะเจ้าคะเดี๋ยวนมมานะจะให้ทหารมันไปเอาน้ำไปเอาข้าวมาให้นะเจ้าคะ
ฟ้าหญิง
หญิงไม่ไหวแล้ว
หนทางยังอีกยาวไกล อย่าโมวแต่พักเมื่อไหร่เราจะถึงแผ่นดิน
ก็หญิงร้อนอ่ะ
จงเสด็จเถิดแล้ว
หญิงเดินไม่ไหวแล้วไกลก็ไกล หิวก็หิวร้อนก็ร้อนเมื่อยก็เมื่อยขนาดนี้จะไปต่อได้ยังไงเล่าร้อนจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ให้องค์หญิงพักสักแป๊บหนึ่งนะ
มีอะไรหรือเปล่ามีพัดลมหรือมีแอร์ไหม
หลบไป
ฟ้าหญิงเราร้อน
ข้าหลวงถึงสามคนก็ช่วยอะไรไม่ได้
จะเป็นลมอยู่แล้ว
โอ้
ร้อนใช่ไหม
ร้อนสิ
หันหน้ามาเดี๋ยวจะเป่าให้
ทุเรศหิวข้าว
หิวข้าวไอ้หมี
ฮะ
มีหรือเปล่า
มีข้าวหรือเปล่า
วันนี้มาวัดยังไม่ได้กินอะไรเลย
เนี่ย
รอกินข้าวต้มเนี่ย
ข้าวไม่มี
กองทัพอะไรใหญ่โตไม่มีข้าวอะไรเลยเหรอ
ใช่ นี่ใส่ไวเลสเลยนะ
นี่หัวมอนหรือสุ่มปลาเนี่ย หายใหญ่แล้วกัน
ไม่ไหวแล้วหญิงเดินไม่ไหวหรอกหิวน้ำ
เออ
มีน้ำหรือเปล่า
มีมีมี
ใช่
ไปหามา
มีน้ำหรือเปล่าหามาให้ไวเลยนะพวกเกาหัวขาด ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจทูลกระหม่อมหญิงเลยดูสิทูลกระหม่อมเจ้าขาทหารเมืองเนี่ยใช้อะไรไม่ได้เลย
เอาใจคนสวยเขาหน่อย
เร็วๆพูดสิ
อาน้ำเอาไปให้องค์หญิง
ฮะ น้ำเหรอ
เออ
เออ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 เข้าไปก่อนเลยนะกูเข้าไปให้องค์หญิงเอง
เดี๋ยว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 ก่อน
แล้วเจ้าคะ
นี่น้ำอะไรเนี่ย
อ๋อน้ำอะไรคะ ว้ายว้ายว้ายตายแล้วโอ้ย หมดฉันทำน้ำหกเลย
ดีนะว่าเรารู้ทัน
อีน่า
โอ้โห
อี
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เปียกเสื้อสิบห้าสิบห้ากูเลย
อะไรเสื้อสิบห้าสิบห้า
อะไร
เสื้อสูท
โอ้โห แหมมึงนี่นะ
เอาน้ำมาจากไหนเนี่ย
ใช่
ไปน้ำมาจากไหน
น้ำมาจากไหน
เอาน้ำมาจากไหน
ห้องที่สอง
โอ้โห ยิงเดินไม่ได้หรอก
บังอาจเหลือเกิน
อุ้ย
มึงกล้าเอาน้ำในห้องน้ำให้ฟ้าหญิงเสวยได้ยังไง
ตายแล้ว
มึงต้องไปหาในคลองในบ่อนู่น
เฮ้ย ยิงเดินไม่ได้หรอกน้ำพวกเนี้ย
เดินทางเถอะเจ้าค่ะ
นี่
มีไหมมีพวกน้ำแร่อย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ ฟ้าหญิงฉันจะต้องดื่มน้ำแร่เสวยน้ำแร่มีหรือเปล่าน้ำแร่
มีน้ำแร่ มีน้ำแร่ออร่าไหม
เดี๋ยวต้องไปเซเว่นแล้วเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวไปวิเศษเซเว่น
ดูนี่ดูปากนินทาด้วยนะ
เชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
หญิงไปไม่ไหวแล้วพักก่อนได้หรือเปล่า
ตอนนี้กองเสบียงได้หมดแล้ว เดี๋ยวก็ฉันขุนทัพนรธาจะหามาให้ แต่จำไว้นะ อยู่ตรงนี้อันตรายมันมาก จะหาว่าเราไม่เตือน
เดี๋ยวกูจะมาคิดบัญชีกับมึง
คุณตำรวจเธอ
เอาสักกู
ความสวยงามของสุนันทินี
คนใจร้าย คนใจดำ
อยู่ในสายตาของสุรเดช
เดี๋ยวสิเนี่ย
หนึ่งในทหารเอกขององค์ราม
แบบนี้ได้ยังไง คนบ้า
ใจเย็นๆนะคะ เรามาเมืองเขา
องค์หญิงพี่ค่ะ องค์หญิงรู้ตัวหรือเปล่า ว่าองค์หญิงทั้งสวย
เจออีกแล้วเจอทุกคืน
ทั้งน่ารัก
ปั๊มทุกคืน
พอดีว่าบ้านเก้าของผมชั้นสุรเดชอะ ขาดคนหุงข้าว
ฮะ
เลยอยากให้องค์หญิงอะไปช่วยหุงข้าวหน่อยได้ไหม
เสียใจ ปรุงไม่เป็น
อยากกินใช่ไหมข้าวอ่ะไปตลาดเลยถุงละห้าบาทหยิบแน่เขามีขายแล้ว
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
อย่าเข้ามานะ
อยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านไม่ยุ่ง
หลีกไปนะ
โอ๊ยตายแล้ว
ช่วยด้วย
พี่เองก็งานนั่งนุ่งทุกวันก็ยุ่งขาดคนปลอบใจ
หลีกไปนะ
คุณแม่ท่านเคยบอกเรา
ว้า น่าเกลียด
อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้
คุณตำรวจพาไปไหน
คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานคอยแม่ฝากพี่ฝากใคร
ระวังตัวนะเจ้าคะ
อยากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมใจ ลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้ลำคาญ
เข้ามานะ
มามา มาที่มามาที่ควันตามาเป็นแม่บ้าน
หลีกไปนะ ช่วยด้วย
หากมีลูกชาย
ไอ้ทุเรศ
จะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เป็นพยาบาลเพื่อเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา
จะเปิดกระโปรงนะ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา
เธอ
พี่จะเป็นฝ่ายขาดคุณจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาที่มาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
หลีกไปนะ คุณตำรวจพาไปไหนเนี่ย
ตายแล้ว
ช่วยด้วย ใครเขาแนะนำให้ทำอย่างนี้ เหยียดหยามยังเย่ผู้หญิง ฟังพี่ อย่านายต้องนายต้องนิ่ง
ไม่ฟังอ่ะ
เปิดใจพูดจริงจงแจ้ง น้องนายอย่ากลางกับนางลิเก หยุดเรื่องเจ้าเล่ห์กันลั่น
ทำไม
หรือมีคนเสริม ตะบับคอยสอน ทุกคน ทุกตอนตามแต่ง ผู้ชมจะเหยียดเกลียดน้องแย่เพราะเชื่อเพราะบัมแย่ยุแย่
พี่ก้าวนั้นก็ว่าพ่อไม่กลัวพ่อฉันก็ผัวแม่พี่
ว้าว
พ่อเป็นกองปังพ่อทำทุกปีเป็นการเติมสีเพิ่มแป้ง พ่อเคยเฝ้า มาเล่าให้ฟัง
ระวังไง
ตอนแม่ กำลังรุนรุน พ่อมุดมุงมัว
ฮะ
ปล้ำหัวมุน
มีหน้ามาเล่าอีก
จนเกิดเป็นตระกูลแข็งแกร่ง ฉันจึงปั้มแรงแต่แรกเริ่มเพราะเลือดพอเบิ่มแกแรง
ช่วยด้วย ปล่อยนะ ช่วยด้วย
เฮ้ย
ไปเลยค่ะ โอเค ตายแล้ว
ตามไปเว้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
ไอ้นายอีกแล้ว
ท่านกำลังให้เกียรติติดตามชมผลงานการแสดงของดวงเกล้าลูกสาวพ่อแก่
ช่วยด้วย
ในท้องเรื่องจอมใจจอมทัพ
จะหนีไปไหนพี่ค่ะองค์หญิง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
จะหนีไปไหนองค์หญิง
เป็นรอ มา มาดมยาดอซะ มึงอีกแล้วเหรอไอ้นาย
ทำไมวะ
ปั้มทุกเรื่องเลย ฮะ
มาขวางอะไรกูเนี่ยฮะมึงหลีกทางไปดีกว่าอย่ามายุ่งยุ่งเรื่องของกู
นี่ นี่ขนาดเป็นถึงองค์หญิงนี่มึงยังปั้มเลยเนี่ยขอร้องปล่อยองค์หญิงไปซะ
กูไม่ปล่อยมึงหลีกทางกูไป
นี่จะเล่นกับพี่เลยน้อง
ทำไมวะ
อย่าเล่นกับพี่นะพี่นี่ศิษย์อาจารย์หนู
หนูกันภัย
เออ ดีนะถ้าบอกหนูคลองเตยกูไปไม่ได้เลย พี่สักรอบตัวไปหมด ดูใกล้ๆดูใกล้ๆแขนฝา
อะไรวะ ไม่เห็นเสื้อบัง
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เอาอยู่ข้างใน
แขนฝาสัก
จะให้กูดูทำไมเนี่ย
แขนฝาสักเด่นๆเน้นยิ่งลักษณ์ แขนซ้ายสักพ่อบรรหารสถานถิ่น สองสีข้างสักสนอกเกาะเนวิน ข้างหลังข้างหลัง
อะไรวะไหนดูดิ โอ้โหเกลื่อนบานเลยว่ะ
เถิบจะเกลื่อน ข้างหลังสักทักษิณบินกลับประเทศไทย ทำไมอยากเล่นกับพี่กลับไปซะ
กูไม่กลับมึงก็กลับไป
จะกลับ จะกลับไม่กลับ
กูไม่กลับ
ไอ้น้องมีดเล่มหนึ่ง
เอามีดให้มันดิ
หาย จะเล่นไม่ได้เกียมเลย
เฮ้ยเล่มนั้นไม่ดีเปลี่ยนกัน
ทำไม
เออเล่มนี้ดีกว่าเนี่ย
หายเรียกตุ่มสี่ตุ่มห้าเดี๋ยวทีที่ผ่านจะกลับไม่กลับ
กูไม่กลับ
ได้ฟังคำลำปาใส
ทำไมวะ
เหมือนใครเอาไม้เข้ามาตีปีบ มึงนุ่งกางเกงหรือว่านุ่งกระโปรงให้ดูข้างนอกมึงโป่งแต่ข้างในมึงฟีบ
มาทำตนว่าเป็นศัตรูกูจะจับยัดรูให้ปูหนีบ
ปูหนีบกูก็ไม่ตาย เอาปูหนีบกูก็ไม่ตายมึงจะเอาอะไร มาหนีบ
ปูหนีบมึงก็ไม่ตาย
ตายยาก
ปูหนีบมึงก็ไม่ตายกูจะจับมึงไป ให้ช้างถีบ
ช้างถีบกูก็ไม่ตาย เอาช้างถีบกูก็ไม่ตายเฮ้ยมึงจะทำอะไร กับกูอีก
ช้างถีบมึงก็ไม่ตาย ช้างถีบมึงก็ไม่ตายกูจะจับมึงไป ให้หินหนีบ
ฮะอะไรนี่
หินหิน
โอ้ยหายลากเสียงซะยาวเลยใจหายแวบเลย เอาหินหนีบกูก็ไม่ตาย เอาหินหนีบกูก็ไม่ตายมึงจะทำอะไรกับกูอีก
ไม่ตายอีกอะ หินหนีบมึงก็ไม่ตาย
ตายยาก
หินหนีบมึงก็ไม่ตายกูจะจับมึงไปให้กะลีหนีบ
เป็นไรวะกะหรี่หนีบกูชอบใจ กะหรี่หนีบกูชอบใจเฮ้ยไปไวๆช่วยห้าสิบอัวพูดไม่จริงให้ลูกอีลิงช้างหนีบเอ้ย มาเจอกัน เข้ามาเข้ามา
ช่วยด้วยนะ ช่วยด้วยพนาสวย
แม่นมไปไหนแล้ว
ไม่รู้
มึงตายไอ้นาย
จะไปไหน ไปแล้ว
ยอมยอมยอม อย่า
ช้าจังเลย
อย่าไปปลดมัน ที่หลังไม่ต้องผมคนเดียวก็ไหวไอ้นายเนี่ย
ถ้ามึงไม่ใช่คนแผ่นดินเดียวกับกู กูจะเอาดาบเล่มนี้กดหัวมึงเสีย
ไม่เป็นไร ท่านนรธา ครั้งนี้ข้าพเจ้าสุรเดช จะถือว่าท่านเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งการมาทัพในครั้งนี้ แต่ท่านอย่าลืม ท่านมีสิทธิ์จะสั่งอะไรข้าก็ได้เฉพาะที่นี่ ถ้ากลับถึงแผ่นดินเมื่อไหร่ ท่านไม่มีสิทธิ์อีกต่อไป และท่านจำคำข้าไว้ให้ดี ตัวองค์หญิงสุนันทินี ถ้าอิสุรเดชไม่ได้ ใคร ก็จะวางเยี่ยได้ กลับเว้ย
เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ไปซับจมูกมั้งนะมึง คอเคอแป้งไม่มีแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหม ทหารผู้นั้น เมื่อหมิ่นเกียรติ หมิ่นศักดิ์ศรีของหญิงสุนันทินีเป็นเพราะท่าน เพราะท่านคนเดียว
ข้านรธาสมควรตาย ที่ให้ทหารของข้าร่วงเกินพระเกียรติของฟ้าหญิง ฟ้าหญิงสุนันทินีพระเจ้าค่ะ ก็หม่อมฉันมีเรื่องภายในใจที่อยากจะบอก ถ้าฟ้าหญิงไม่รังเกียจ
มีเรื่องอะไร
ก็หม่อมฉันตั้งใจเอาไว้ว่า ถ้ากลับไปจะทูลตอบพระองค์รามหาราช ขอฟ้าหญิงสุนันทินีเป็นคู่แต่งงาน
คุณทัพนรธา
พูดอะไรเนี่ย
คุณกระหม่อมเจ้าค่ะ ท่านพูดอะไรออกมา คิดบ้างหรือเปล่า ว่าหญิงนั้นเป็นใคร แล้วท่านเป็นใคร
ตาย
อ๋อ ใช่สิ หรือเห็นว่าหญิงเป็นเพียงเฉลย คิดจะทำอะไร ก็ทำได้ตามอำเภอใจอย่างนั้นใช่ไหม
หาไม่ได้พระเจ้า
คุณทัพนรธา ท่านพูดแบบนี้ พูดจริงปะ
ข้านรธาเจอผู้หญิงมามากมาย
องค์หญิง
ทำไม ทำไมเจอมากมายเป็นไง
หม่อมฉันก็นึกว่าไม่ชอบ
แต่ไม่เคยถูกใจ
ทูลกระหม่อม
อ๋อแล้วก็ไม่เคยเจอสาวที่ไหน สวยเท่ากับฟ้าหญิงคนนี้เลย
ไม่ต้องมาปาดดีเลย
จริงปะ จริงเปล่า
ไม่หลงคารมง่ายๆหรอกนำชัย
ไอจะเจอใครก็พูดอย่างเงี้ย
อย่าพลาดมาถึงออมนี่นะ
ไฟสูง
จริงนะ
สวยจนร้อนไปค้น
ชมอีกแล้ว
เอามา จากไหน ดวงเก้าช่างสวยบาดใจ โอ้ยนำใช่หัวใจ สั่นรัวที่ไม่ ทอดทิ้ง รักจริงนะแม่ทุนหัว โอ้นวลน้องไม่ต้องกลัว นำชัยรักชั่วไม่มัว รอใคร
พี่ ไม่ยอมเลยน้องผู้ชายปากหวานกลัวเชื่อใจ ไม่ได้ ที่ออกอาการจะพา ปวดใจ
ข้ารักษาได้
หนุ่มนครปฐม แกล้งชมอาจเป็นไปได้ กลัวพวกปากว่ามือไหว เห็นหน้าน้ำชัยทำใจลงปลง
ที่สาบานไว้
สาบานว่าไง
สา วได้จะไม่แลเลีย รักดวงเก้า คนเดียว
รักเก้าแน่เชียว
รักเดียวพูดตรง
จะยอมเชื่อใจ ที่พูดไว้อย่าได้
น่ารักเหลือเกิน
ลืมลง
ที่มีรักมั่นคง
จริงนะ
จากใจเจาะจงรักเดียวใจเดียว
ไม่เชื่อหรอกเขาบอกคนนครถมตะล่อน
ใครเขาว่าเรา
เขาพูดกันเยอะแยะ
เขามีแต่คนนครปฐมนะน่ารัก และนิสัยดี
เหรอ
น่าเป็นคู่ชีวิตด้วย
ระวัง
เข้าใจพูดซะด้วยนะ
ระวังเหม็นขี้หมู โอ้ยอีนี่มึงชุดมึงยังไม่หมดแค่สองคืนเนี่ย
สัญญาแล้วได้ด้วยราคา
ที่ผายนี่มึงเอามากี่ถุงเนี่ยชุดมึงเนี่ย ฮะ อุ้ย
สวยจนรู้
เหมือนปลาหมึกย่างเลย
ชมอีกแล้ว
คน
ชุดนี้
เอามาจากไหน
แม่ให้มา
ดวงเก้าช่างสวยบาดใจ โอ้ย นำใช้หัวใจ สั่นรู้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ไม่ ทอดทิ้งรักจริงนะแม่ทูลหัวโอ้นวลน้องไม่ต้องกลัว นำชัยรักชั่วไม่มัวหลอกใคร
พี่ ไม่ยอมเลยน้องผู้ชายปากหวานกลัวเชื่อใจ ไม่ได้ที่ออกอาการจะผ่านปวดใจ หนุ่มนครปฐม
ทำไมจ๊ะ
แกล้งชมอาจเป็นไปได้ กลัวพวกปากว่า มือไหวเห็นหน้าน้ำใจ ทำใจต้อง
ขอกราบขอบพระคุณ
กลัว
ที
มากๆเลยนะครับ
่สาบานไว้
เป็นกำลังใจ
สาวได้จะไม่ แลเลีย รักดวงเก้าคนเดียว
รักเก้าแน่เชียว
รักเดียวพูดตรง
จะยอมเชื่อใจ ที่พูดไว้ อย่าได้ลืมลงไงจ๊ะ
ที่มีรักมั่นคง จากใจเจาะจงรักเดียว ใจเดียว ที่สาบานไว้
ว่าไง
สาวได้จะไม่ แลเลีย รักดวงเก้าคนดี
รักเก้าแน่เชียว
รักเดียวพูดตรง
จะยอมเชื่อใจ ที่พูดไว้ อย่าได้ มลง
เมื่อสองใจมันคง
ดวงใจซื่อตรง รักเดียว
รักเดียวตลอดไป
ตลอดไป
รักเข้าใจในรัก
ดูสิ
ขอหยุดความแค้นด้วยความรักของบุคคล
น่ารักจริงๆเชียว ทูลกระหม่อม